สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่ในช่องของผม ผม Slam Underz กันแล้วครับ <coughs> ตอนนี้เราก็กลับมาที่ Pokemon FireRed ใน part ที่สี่นะครับ ตอนนี้ผมก็หายเจ็บปากแล้วน่าจะช่วยอะไรได้บ้าง หลังจากเราชนะยิมน้ำไปครับ ก็นั่นแหละครับด้วยปิกาจูของผมและความพยายามของดิซาโดะ ทำให้สามารถผ่าน ความยากลำบากของยิมน้ำไปได้อย่างงดงามครับ เราจะไปกันต่อที่เมืองต่อไปแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยฮะ ตรงนี้จะมีแก๊งโรเก็ตคนหนึ่งคอยยืนเฝ้าอยู่ เราจะต้องสู้กับเขาอะ ไม่ต้องห่วงครับ ระดับของเราตอนนี้ พวกเทรนเนอร์ทั่วไปไม่ไม่มีทางเทียบได้ ให้ลิซาโดของผมอาละวะอาละวาดหน่อยนะครับ เพราะว่า ตอนสู้ยิมน้ำเนี่ยโดน Water Pulse เล่นงานซะ อ่วมเลยอะ ให้ลิซาโดฝึกไปเรื่อยๆเลยครับตอนนี้ เรียบร้อยครับ หมัดเดียวจะตายไหมเนาะ ตบเกียนแตก นี่ไง โอ้โห ไม่ตายเว้ย โอ้เบามากเลยอะปิดด้วยเมทัลคอร์ครับ โอเคครับ ยี่สิบแปดละ อ่า โอเคครับ มันก็คืนท่าที่มันขโมยมาให้เราแล้ว แต่เราไม่จำเป็นต้องเอาไปคืนเจ้าของนะครับ เราเอามาใช้เองอะ แต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะไปเมืองถัดไป ผมแนะนำให้ทุกคนมาที่นี่ก่อนครับ แนะนำเลยครับ ต้องโดดดึงดังนี่ไล่ไล่จังหวะหน่อยนะ นี่ครับบ้านหลังนี้ อย่าเดินเลยนะครับ ไม่งั้นเราต้องกลับไปเริ่มใหม่อะเข้าไปที่บ้านหลังนี้นะครับ ก็คือแบบว่าบ้านหลังนี้จะเป็นร้านรับฝากเลี้ยงโปเกมอน ใช่แล้วครับ ผมจะเอาโปเกมอนตัวหนึ่งมาฝากไว้ที่นี่แน่นอนครับ คนที่กากที่สุดในทีม สลามันเดอร์ของเรานี่เองครับ ผมจะกลับมารับเขาอีกที ก็อีกสักพักหนึ่งพักใหญ่ๆครับ ผมจะกลับมารับเขา พอถึงตอนนั้นแล้วเขาคงจะแข็งแกร่งขึ้นมาก ฉันจะมารับนาย อีกไม่นานหรอก ปุ๊บปุ๊บไปครับ กระโดดบึ้มไปเลยครับ แล้วก็มาทางนี้ครับ เพราะว่าทางนี้มันไปไม่ได้ เราต้องมาทางนี้ครับ วิ่งยาวเลยครับตรงนี้ โอเคครับ พอออกมาเนี่ยก็จะเป็นถนนสายที่หกครับ จะมีเทรนเนอร์น้อยใหญ่อยู่แถวนี้ สู้ให้หมดไปเลยครับ ไม่ต้องไปกลัวเพื่อเลเวลอะ เยี่ยมไปเลย โอเคครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเวลของลิซาโดจะเพิ่มขึ้นยากละ แต่ไม่เป็นไรอะ ใช้ Ember อย่างเดียวเลยครับ พวกแมลงเนี่ย คาจะปีจ้า ไม่กลัวครับ เอาอะไรก็เอามาเลย พวกหนอนน้อยทั้งหลายเนี่ย <laughs> ไม่ต้อง เอ้ย ต้องคุยครับ ต้องคุย ไม่มองเราอย่างนี้ไม่ได้อะ นี่มีตัวเดียวโธ่เป็นตัวใช้ได้เลยทีเดียวครับ แหม ไม่เบาไม่เบา อย่างนี้ให้เป็นหน้าที่ของปิกกี้แล้วกันครับ ฟองสบู่ โอ้โหย ไม่เป็นไรครับ Thunder Shock ของเราโหดกว่า บอกแล้วใช่ไหมว่า Thunder Shock โหดกว่า เฮ้ย Water Gun ไว้รอบนี้ แรงกว่า Bubble อีกอะโอเค อยากเล่นอย่างนี้ใช่ไหมได้เลย เรียบร้อยครับ น่าเสียดายครับปิกกี้ผมก็ยังไม่เวลไม่ไม่ level up อ่ะ อีกคนนึง โอเคครับโกลาต้า น่าท่านี้น่าจะเพียงพอมั้งผมว่า เวลห่างกันมากขนาดนี้แล้วโอเค เฮ้ยปิกาจูครับ โอ้โหในที่สุดก็เจอ ผู้ปรับฟ้าประทานนะว่าไปนั่นนะ Ember ทีเดียวก็ตายละ ดีนะผมมีท่าที่ไม่จำเป็นต้องไปแตะตัวมัน มีอีกไหมคนเก่งๆอ่ะมีอีกไหมถ้ามีก็ดาหน้าเข้ามาเลย บัตเตอร์ฟรีครับ หือนี่เลยสิ ใช้ได้เพียงแต่ว่าแมลงมันก็ยังเป็นแมลงอยู่วันยังค่ำนะ โอ้โหทนได้ครั้งหนึ่งครับ ผงพิษโอ้โห แย่แล้วสิต้องรีบไปหา center ซะละ สั่นงึกๆเลยแต่ก่อนหน้านั้น ตบเกียนแตก นี่ มูอีพีหกร้อยเลยครับเกือบเกือบเวลยี่สิบเก้าละ โอ้แต่มันจะมีอีกสองคนว่ะ ทานไหวไหมวะต้องลองดูครับ สองคนก็สองคนมา เฮ้ยลูกนี้น่าจะปิกาจูนำหน้า เอาหมัดเดียวให้มันจบไปเมกาตันพัน เรียบร้อยแน่นอน โอเคครับผมจะเปลี่ยนปิกาจูอะ น่าจะไหวอยู่นะ เวลยี่สิบแล้วเนี่ย Thunder Shock ทีเดียวน่าจะจบเหเลย โอเคจบเหจริงด้วยอะ เฮ้ยยี่สิบเอ็ดแล้ว โอเคครับตัวตัวต่อไปก็เป็นตัวเดิมอะ เพราะงั้นก็คงจะจบละสำหรับแมตช์นี้อะ เฮ้ยแต่มันยัง ก่อนไปมันยังมีฝากของแถมอะ บังอาจนัก เฮ้ยยุ่งยากคนสุดท้ายแล้วครับเราจะได้เข้าเมืองสักทีอะ พอขึ้นเรือเอ้ยพอเข้าเมืองเสร็จผมก็จะได้ไปฟื้นตัวแล้วก็ขึ้นเรือสักที พวกนกอีกแล้วเหรอ โอเคครับตอนนี้ก็ยี่สิบเก้าแล้วล่ะเลเวล ปิ้งยี่สิบเก้าแล้วครับ เฮ้ยตัวต่อไปผมให้ปิกาจูสู้ไม่ได้ครับตัวต่อไปมันโหดเกิน ต้องสู้เองอะ ร่างพัฒนาของโกลาต้าครับ ท่าไหนดีวะ เอาไปเลยครับเมกาตันพันก็น่าจะพอ เฮ้ยตูม เร็วมากครับมันมันไม่ตายในหมัดเดียวอะต้อง Ember ปิดด้วย โอเคครับ เข้าเมืองได้สักที อีกอีกอีกเจ็บ ฮิวให้หน่อยครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ขึ้นเรือกันครับ ขึ้นเรือ นี่มีตั๋วผ่านต้องขึ้น นี่ครับ เรียบร้อยครับ ไปได้ ทุกห้องเนี่ยมันจะมีของแล้วก็เทรนเนอร์ครับ เพราะงั้น ไปให้มันทุกห้องเลย แล้วก็ แต่ละห้องเนี่ยเทรนเนอร์แถวนี้มันมือเติบครับ ได้เงินเยอะมาก ไม่สมควรที่จะพลาดสักห้อง นี่คือสิ่งที่ผมแนะนำเลยอะ นี่ นี่ไงล่ะเมกาตันพันครับ ว่าแล้วมันต้องรอด แถวนี้โปเกมอนก็โหดใช้ได้เหมือนกันนะ แต่ไม่ต้องห่วงครับ ไม่จำเป็นต้องไปที่ center นะครับ บนเรือนี้มันมีที่ฟื้นเลือดอยู่แล้วอะ เดี๋ยวผมจะบอกว่าห้องไหนอะ ตัวเดิมเว้ย ให้ปิกกี้ลองโชว์สเต็ปไหมไม่ดีกว่าผมว่า ให้ลิซาโดละ เฮ้ย อ่า เบาๆ ไม่รู้สึกอะไรเลยอะ นี่ไง อีกหมัดหนึ่งครับ เฮ้ย เป็นไปได้ รอดได้ไงวะ คิดว่าตัวเองพ่นเอมเบอร์เป็นคนเดียวใช่ไหม ผมก็พ่นเป็นจ้า นี่ครับ พันสองเลยฮะ ไม่ใช่น้อยๆเลยฮะ นี่ครับ ห้องนี้จะเป็นห้องฟื้นเลือด มีอะไรก็กลับมาที่นี่ฮะ ติดอะไรก็มาที่นี่หมด ที่จริงอ่ะ ถ้าหากคุณไม่อยากที่ไม่อยากที่จะเก็บเลเวลคุณคุณคุณไปคุณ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 จุ้ยคุณจะไปเลยก็ได้อะแต่ผมไม่แนะนำไม่แนะนำให้ทำอย่างนั้นนะ แนะนำให้สู้กับเทรนเนอร์ให้หมดเรือก่อนนะ เดี๋ยวผมขอสู้กับเทรนเนอร์ให้หมดเรือก่อนละกันนะ เดี๋ยวผมจะบอกทางไปต่อนะ โอเคครับ ผมฝึก ลิซาโดะโดยการสู้กับให้ผมให้ลิซาโดะสู้คนเดียวนะครับ ไม่ได้ให้ปิกาจูสู้เลยอะดูสิครับเวลลิซาโดะของผมได้มาเท่าไหร่อะดูสิสามสิบห้าเลยครับ เกือบบรรลุเลยอะ เฮ้ยโหดเลยอะ รู้ไหมทำไมว่าต้องฝึกขนาดนี้ก็เพราะว่าบนเรือลำนี้เราจะเจอคู่แข่งของเราอีกรอบครับ ซึ่งตอนนี้ผมมั่นใจเต็มร้อยแล้วว่าเราชนะแน่ แต่ก่อนอื่นเลยครับไหนๆก็ไหนๆแล้วอะผมจะให้ลิซาโดะของผมกิน Rare Candy ครับ ให้เวลกลายเป็นสามสิบหกไปเลยอะ แน่นอนครับเมื่อเลเวลถึงสามสิบหกแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือ <laughs> วิวัฒนาการไงล่ะครับ เท่านี้ลิซาโดของเขาโอ้ยทุยเท่านี้ลิซาโดของผมก็กลายเป็นลิซาดอนนะ แล้วก็ได้ท่าใหม่คือ Wing Attack ครับเป็นท่า ปีกจู่โจมนั่นเองอะ ผมก็ขอจะเอาท่า ท่าอะไรออกดีวะ Megaton Punch ก็แรงดี Sacred Power ก็เท่ เอาอะไรผมไม่รู้มันก็จะเอาอะไรออกเลยอะแต่แต่ว่าถ้าเอาจะพกไว้มันดีแน่นอนครับ เอา Megaton Punch ออกก็ได้ครับเพราะว่ามันไม่แม่นนะ แถมแรงกว่าพลังธรรมชาตินิดเดียวเองอะ โอเค ตอนนี้ โปเกมอนผมก็เป็นสุดยอดแล้วครับหนึ่งตัว มา เออเข้ามา ไปดูครับมันมีเก๊กท่าใหม่อะ เตรียมตัวถูกปิกาจูผ่าตายได้แล้ว เอื้อ Quick Attack ครับ เข้ามาไม่เบาเลย หนึ่งในสามของเลือดอะแต่ไม่เป็นไรอะ ของเราหนึ่งหนึ่งในสองเลยอะเอาไงอะแถมติดพาด้วยอะ เอื้อ เฮ้ยโอ้โหติดขี้ ปิกาจูลากเลือดเลยครับ ไม่เป็นไรปิกาจูของเราไหวครับ โอ้มันส่งโกลาต้ามาจะฆ่าว่าไม่ใช่โกลาต้าดีครับลัตต้าครับเป็นร่างพัฒนาแล้วอะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นดากูเลยครับ ตอนนี้กลายเป็นลิซาดอนแล้วมีท่าใหม่เยอะเลยอะเริ่มจากท่านี้เลยไงครับ ใช้ Ember จนเบื่อละต่อไปใช้ Flamethrower แล้วกันนะแรงกว่า Ember อีก เละ โอเคผมอยากรู้เหมือนกันว่าตอนนี้มันจะไหวไหม ถึงแม้จะพัฒนาแล้วแต่เวลห่างกันมากครับ Sacred Power ติดพาเลยอะ หืม ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเราแม้แต่น้อยอะตอนนี้ โหดโหดเกินไปแล้วอะตอนนี้ปีจูโจม นี่ไง ไม่มีตัวไหนในทีมของของมันเป็นคู่ต่อสู้ของเราได้แล้วอะ Sacred Power เรียบร้อยครับ ติดขี้ด้วยอะปกติไม่ติดขี้ก็ตายแน่นอนอยู่แล้ว ใช้ลิซลิซาดอนตัวเดียวลุยจนจบก็ได้ครับเชื่อผมอะ เชื่อมั่นในตัวโปเกมอนของเราอะตัวเดียวก็เพียงพออะ โอเคครับเขา ไอ้เกก็จะบอกว่าให้เราไปเอาท่าคัดจากกัปตันที่กำลังเมาเรืออยู่อะนี่กำลังเมาเลย กำลังเอื้อเอื้อเอื้ออยู่ โอเคครับเราก็รักษาเขาโดยการลูบหลังให้ฮะ โอเคโอ้ขอบคุณมากฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยเอานี่ไปเลยท่าคัดเป็นรางวัลที่ช่วยฉันไว้ประมาณนั้นน่ะ ผมก็ไม่รู้ไงว่าโปเกมอนตัวไหนของผมมันเรียนท่าคัดได้ต้องลองเข้าไปดู แต่ถ้าเรียนไม่ได้นี่นะว่าชิบหายนะครับเพราะว่าเราต้องใช้ท่าคัดตัดต้นไม้เข้าไปสู้กับยิมสามอะยิมไฟฟ้า นี่ผมจะไปยิมสามแล้วนะบอกไปก่อนเลยอะ ให้มันจบใน part นี้ไปเลยอะ รู้สึกว่าตอนนี้ เพราะผม skip จนต่อสู้หมดเรือมันก็เลยทำให้ดูเร็วอะถ้าหากเอาฉากที่ผมต่อสู้กับคนหมดเรือเนี่ยแหมแบบบอกตามตรงเลยว่านานมาก ดื้อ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  ดื้อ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  ดื้อ ดื้อ โอเคครับนี่แหละสาเหตุที่ผมบอกว่าทำไมต้องสู้ให้หมดเรือเพราะหลังจากเราได้ท่าคัดแล้วถ้าเราลงเรือเรือมันจะไปเลยอะเสียของแย่ถ้าเราไม่สู้ให้หมดจริงไหมครับแล้วก็เก็บไอเทมบนเรือให้หมดด้วย ทางขวาเนี้ยผมจะบอกไว้ก่อนเลยว่าทางขวาเนี้ยมันไปไม่ได้เพราะมันมีคาบิกอนนอนขวางไว้ก็ไม่ต้องไปสนไม่ต้องไปสนใจอะจนกว่าเราจะได้ขุยโปเกมอนมาเป่าให้มันตื่นนะ ส่วนถ้ำเนี้ยเดี๋ยวเราลุยยิมสามเสร็จอะ เราจะต้องไปครับไปเอาท่าแฟลช เพราะว่าเมืองสี่เราจะต้องใช้ท่าแฟลชในการไปหาไม่ที่จริงไม่จำเป็นก็ได้นะครับถ้าหากเซียนพอเหมือนผมอ่ะก็คือถ้ำอ่ะที่เราจะเข้าไปมันจะมืดมากมืดจนไม่เห็นอะไรเลยอ่ะแต่ถ้าหากจับ step ได้เราสามารถไปได้แบบแบบหลับตาไปก็ยังได้อะเหมือนผมอ่ะเพราะผมรู้สึกว่าผมคลำทางมาตั้งแต่เด็กอ่ะแต่ก่อนอื่นเลยขอเข้า center รักษาปิกาจูผมก่อนนะ โอเคครับ ผมรู้สึกว่าปิปซี่ของผมน่าจะใช้ท่าคัดได้อะ โอเคปิปซี่นายเป็นความหวังเลยอะเพราะเราไม่อยากโอ้ยไม่อยากใส่ท่าคัดให้กับตัวอื่นนะ นี่ครับ ท่าคัด โอ้โหไอ้บ้า ใส่ได้คนเดียวครับคือ ลิซาดอนของผมอะผมจะเอาท่าไหนออกล่ะเนี้ย ถ้าจะเอาออกก็ต้องเอาท่าปีกจู่โจมออกกันเนี่ย หรือไม่ก็ต้องเอาพลังธรรมชาติออกอะ อู้มีแต่ท่าที่ผมไม่อยากเอาออกทั้งนั้นเลยอะ เออ ไหนๆก็ไหนๆละเอาก็เอา เสียท่าโหดไปแล้วครับ ผมขี้เกียจไปจับโปเกมอนที่มีท่านี้มันเสียเวลา เชื่อ เรียบร้อย เศร้าเลย ท่าเบาๆอะคัดแต่ต้นไม้เฉยอะที่จริงต้นไม้มันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรกระโดดข้ามก็ได้อะ ตัวเราไม่งี่เง่าเองอะเนี่ย เออ โอเคครับโรงยิมเนี้ยมันจะแบบค่อนข้างยุ่งยากซะหน่อยอะแต่ไม่เป็นไร เพราะว่าลูกยิมมันก็มีแค่สามคนนะใช้ลิซาดอนจัดให้หมดเลยอะ ปิกาจู เฮ้ยผมรับปิกาจูของผมไม่น่าหรอวะเออช่างมัน เมกาตันคิกอ้าวไม่โดนเวละ โดนสแลมเต็มเต็มหน้าเลย โดนสิวะ ไม่โดนอีกแล้วสแลมก็มิดเหมือนกันครับโอเค เตะครั้งที่สามไม่โดนนะ เออเมกาตันคิก นี่ไงถ้าโดนแล้วก็ดอกเดียวจบเลยอะ เอ้า ติดพา โอ้โหเป็นธาตุสายฟ้าแท้ๆยังติดพาได้ด้วยเหรอ มันก็ไม่น่าหรอกพี่ก็จูอีกแล้วเปลี่ยนเลย ดากูนูผมต้องมาก่อน เผามันซะ ด้วย Flamethrower เปล่าประโยชน์ อีให้มันรู้อะ ตั้งลิซาดอนไว้หน้าเลยครับ ตอนนี้เราใช้แค่ตัวเดียวจนจบเกมก็ยังได้ผมว่านะ เชื่อมั่นในโปเกมอน บอกตามตรงนะครับว่าที่จริงยิมเนี้ยมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรหรอกแต่การจะไปต่อเนี่ยมันค่อนข้างต้องพึ่งดวงนะต้องพูดอย่างนี้เลยอะ ถ้าโชคร้ายอาจจะต้องเสียเวลากับแมปนี้นานหน่อย แต่ถ้าโชคดีอาจจะได้ไปเลยอะ อะไรก็เอามาเถอะจะเผาด้วย Flamethrower ให้หมดเลยอะ โอเคครับต้องต้องประหยัดท่าหน่อยครับ Flamethrower ใช้ได้แค่สิบห้าครั้งอะ ผมใช้ไปแล้วสี่รอบเหลืออีกสิบเอ็ดครั้งต้องเก็บไว้ก่อนนะ เก็บไว้ให้ท่านผู้นำอะ ใกล้จะสามสิบเจ็ดละเลเวล ว่าไงลุงมาเจอกันหน่อยดิ มีตัวเดียวซะด้วยจะได้จบๆไปอะปิกาจู แต่เลเวลเยอะไม่เบาเลยอะเยอะเยอะกว่าของเราอีกอะ แต่มันก็เท่านั้นแหละ โอเคครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีผ่านนะขั้นแรกเลยคุณต้องหาสวิตช์ที่อยู่ในไอ้ ก้อนกลมๆอันนี้สักให้เจอก่อนอันนึงอะ ไม่ใช่นี้ครับ ไม่ใช่นี้ด้วย มันจะ random นะครับไม่จำเป็นต้องทำตามผมเพราะว่ามัน random ทุกครั้งอยู่แล้วอะ โอเค ไม่ใช่ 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 เจอแล้วครับ ถ้าเจออันแรกแล้วอ่ะ อันที่สองจะอยู่ติดติดกันครับแต่ถ้ากดผิดเราจะต้องเริ่มใหม่อ่ะ คำใบ้คือมันอยู่ติดติดแสดงว่าต้องอยู่ในหนึ่งในสามอันเนี้ย เข้าใจนะครับผมจะเราเดาว่าอันเนี้ยแล้วกันไม่ใช่มันก็ระบบก็จะเริ่มใหม่อ่ะเห็นไหมครับ โอเคครับผมขอเวลาทำก่อนนะเพราะว่ามันคงจะนานน่าดูเลยอะ โอเคครับเจอจนได้อะ ผมหมดไปประมาณสองรอบครับดีที่เล่นใน emulator มาเลยค่อนข้างง่ายที่ง่ายกว่าที่เล่นในเครื่องจริงอะถ้าเครื่องจริงเนี่ยถ้าเราเจอสวิตช์อันนึงเราก็ต้อง save แล้วปิดเครื่องใหม่อะถ้าหากมันไม่ใช่ มา จะจัดการภายในรวดเดียวให้เสร็จๆเลยอะ ไม่ต้องห่วงครับไม่ขนามือลิซาดอนของผมเลย โอเคใกล้จะสามสิบเจ็ดแล้ว แต่อย่าประมาทนะครับเพราะว่าตั้งแต่เราพัฒนาร่างมาเห็นสังเกตนะครับว่าปีกเรามันงอก เพราะว่ามีปีกนี่เองอะที่จะโดนธาตุไฟฟ้ามันผ่าแรงขึ้น ตอนแรกๆไม่มีปีกก็ดีอยู่แล้วพอมีปีกแล้วเราบวกกลายเป็น มีธาตุธาตุบินมาผสมเข้ามา แย่เลยอะ โอเคครับต่อไปจะเป็นไลชูอะ แต่ก็นั่นแหละครับไม่ขนามือ Flamethrower ผมหรอก อืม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  โอเคครับสำหรับ ตอนนี้เราก็ได้เข็มกัดไฟฟ้ามาแล้ว เราก็สามารถเรียนเทคนิคไฟได้เราจะสามารถทำให้โปเกมอนที่บินได้นั้นพาเรากลับไปเมืองต่างๆได้ครับแต่ตอนนี้ผมไม่มีโปเกมอนที่สามารถบินได้มั้งผมว่าผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าลิซาดอนผมมันจะบินได้ แต่ตามหลักมันน่าจะบินได้เพราะมันมีปีก โอเคครับเราจะได้ ที เอ็ม สามสิบสี่นั่นก็คือ Shock Wave เอาไว้ใส่โปเกมอนไฟฟ้าซึ่งแน่นอนครับโปเกมอนไฟฟ้าเราก็มีอยู่อะ Shock Wave ใส่ให้ปิกาจูเลยครับ อ๋อที่จริงใส่ให้ปิปซี่ก็ได้แต่ปิปซี่มันกระจอกเกินผมเลยไม่ใส่ให้ปิปซี่ใส่ปิกาจูแล้วกันครับ โดยเอา Thunder Shock ออกครับเพราะว่ามันเบามาก ในที่สุดนะก็ได้ท่าใหม่สักทีนะปิกาจู จำไว้เซอะ ฝังเข้าหัวไปเลย ปิง Shock Wave ครับ โอเค สำหรับ part นี้ ผมก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ